ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
คอเลสเตอรอลมีดีกับร้ายจริงๆเหรอครับ หลายคนอาจจะคิดแบบนั้นมาตลอด แต่ถ้าความเชื่อนี้แหละ ที่กำลังทำให้เรามองข้ามอันตรายจริง ๆ ไปล่ะครับ วันนี้เราจะมาลองทลายความเชื่อเดิมๆ แล้วก็ไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขสุขภาพหัวใจของเรากันครับ เนี่ยครับ ประโยคที่เราได้ยินกันมาแทบจะทั้งชีวิตเลยใช่ไหมครับ ว่า HDL คือไขมันดี ส่วน LDL คือไขมันร้าย แต่ถ้าผมจะบอกว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยแหละครับ และการที่เราไปยึดติดกับคำว่าดีกับร้ายเนี่ย อาจจะทำให้เราประเมินความเสี่ยงผิดไปแบบคนละเรื่องเลยก็ได้ เวลาเราไปตรวจเลือดแล้วเห็นว่าค่า LDL ต่ำๆเนี่ย โอ้โห สบายใจเลยใช่ไหมครับ หลายคนก็เชื่อว่านี่แหละเกราะป้องกันโรคหัวใจชั้นเยี่ยมเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเกราะนั่นนะครับ มันยังมีช่องโหว่อยู่ การมี LDL ต่ำมันช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมาก อันนี้จริงครับ แต่มันไม่เคยเป็นศูนย์ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ในการทำความเข้าใจเรื่องนี้เลย เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะต้องมองข้ามเรื่องตัวเลขคอเลสเตอรอลไปสักแป๊บหนึ่งก่อน เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ส่วนเดียวเองครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรอีกบ้างที่กำลังส่งผลต่อสุขภาพหัวใจของเราแบบเงียบ ๆ อยู่ คือการที่เราไปจมอยู่กับตัวเลขคอเลสเตอรอลอย่างเดียวเนี่ย มันก็เหมือนกับเราพยายามจะต่อจิ๊กซอว์แต่มีชิ้นส่วนอยู่ในมือแค่ชิ้นเดียวอะครับ มันไม่มีทางเห็นภาพใหญ่ได้เลย แล้วก็อาจจะทำให้เราประเมินความเสี่ยงที่แท้จริงผิดไปโดยสิ้นเชิง แล้วไอ้ปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็โอ้โห มีตั้งแต่ความดันโลหิตสูง ระดับน้ำตาลที่คุมไม่ได้ ไปจนถึงเรื่องการสูบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย คือทั้งหมดเนี่ยครับ มันคือผู้ร้ายตัวจริงเลยนะ ที่ทำงานร่วมกันอยู่ และมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อหลอดเลือดของเราเลยครับ อ่ะ เราลองมาดูเรื่องความดันกันก่อนเลย ในทางการแพทย์บ้านเรานะครับ ตัวเลข 140 เนี่ย ถือเป็นเส้นแบ่งสำคัญเลย เป็นจุดที่หมอจะบอกว่า โอเค ถึงเวลาที่ต้องจัดการจริงจังแล้วนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มรักษาที่ 140 แต่จริง ๆ แล้ว สัญญาณอันตรายมันเริ่มดังขึ้นมาก่อนหน้านั้นนานแล้วนะครับ คือความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันเริ่มไต่ระดับขึ้นมาตั้งแต่ความดันแตะ 11.5 แล้วด้วยซ้ำนี่แหละครับที่บอกว่าความเสี่ยงมันไม่ใช่สวิตช์เปิดปิด แต่มันค่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละนิด ทีละนิด ทีนี้พอปัจจัยเสี่ยงต่างๆ มันเริ่มโจมตีร่างกายเรา มันเกิดอะไรขึ้นข้างในหลอดเลือดกันแน่ ในส่วนนี้นะครับ เราจะลองสวมบทบาทเป็นนักสำรวจตัวจิ๋ว แล้วก็เดินทางเข้าไปดูเรื่องราวการกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าพลัก หรือว่าคราบไขมันกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ลองนึกภาพตามแบบนี้ครับ หลอดเลือดของเราเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับสายยางฉีดน้ำเส้นใหม่ ๆ เลย ตอนแรกมันก็จะยืดหยุ่นดี สะอาด แต่พอเวลาผ่านไป เจอกับแรงดันสูงๆทุกวี่ทุกวัน ผนังข้างในที่เคยเรียบเนียน มันก็เริ่มเสียหาย เริ่มเปราะบาง แล้วก็เกิดเป็นรอยแตกเล็ก ๆ ขึ้นมา แล้วรอยแตกเล็ก ๆ นั่นน่ะ มันนำไปสู่อะไร มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือขั้นแรกเนี่ยพอผนังหลอดเลือดมันเป็นแผลใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็จะส่ง LDL ไปซ่อม เหมือนเป็นปูนไปอุดรอยรั่วนะครับ แต่ทีนี้พอมาถึงขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 เม็ดเลือดขาวที่เข้ามาช่วยทำความสะอาดเนี่ยดันเกิดการอักเสบขึ้นมา แล้วมันก็ไปกิน LDL จนตัวเองกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า foam cells ซึ่งมันไม่มีประโยชน์แล้ว สุดท้ายในขั้นที่ 4 ไอ้ส่วนผสมทั้งหมดนี้แหละครับ ทั้งคอเลสเตอรอล ทั้งเซลล์ มันก็จับตัวกันเป็นคราบไขมัน หรือ plaque ที่มันค่อยๆ หนาตัวขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่า plaque ที่มันเกาะตัวขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่แบบเดียว มันมีอยู่ 2 รูปแบบที่อันตรายต่างกันแบบคนละเรื่องเลย การที่เราจะเข้าใจความเสี่ยงจริง ๆ ได้เนี่ย เราต้องรู้จักหน้าตาของผู้ร้ายทั้งสองชนิดนี้ก่อน ทางซ้ายเนี่ยคือ plaque นิ่ม ตัวนี้ล่ะครับ ตัวอันตรายเลย มันเปราะบางเหมือนกับระเบิดเวลา ที่พร้อมจะแตกออกมา แล้วก็ทำให้เกิดหัวใจวายเฉียบพลันได้ทุกเมื่อ ส่วนทางขวาคือ plaque แข็ง ตัวนี้มันจะค่อยๆทำให้หลอดเลือดตีบลงช้าๆ เหมือนท่อที่ค่อยๆ ตันไปเรื่อยๆ เป็นภัยเงียบที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ และนี่แหละครับ คือกลไกที่น่ากลัวที่สุดของโรคหัวใจ คือภาวะหัวใจวายส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก plaque ที่ค่อยๆ โตจนอุดตันแบบ100%นะครับ แต่มันเกิดจากการที่ไอ้เจ้า plaque นิ่มเนี่ยมันเกิดปริแตกขึ้นมา แล้วร่างกายเราก็ตอบสนองด้วยการรีบสร้างลิ่มเลือดก้อนใหญ่มาอุดแผลนั้น ซึ่งลิ่มเลือดนี่แหละ ที่มันไปปิดกั้นการไหลเวียนของเลือดทั้งหมดในทันที พอเรารู้ว่าอันตรายมันซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าหลอดเลือดของเรากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ ข่าวดีก็คือ การแพทย์สมัยใหม่ มีวิธีที่จะพาเรามองทะลุเข้าไปข้างในได้แล้วครับ เครื่องมือที่ว่านี้เขาเรียกว่า calcium score ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันคือการทำ CT scan แบบพิเศษ ที่สามารถถ่ายภาพให้เราเห็นคราบหินปูน หรือพูดง่ายๆ ก็คือหลักฐานของ plaque ชนิดแข็ง ที่มันเกาะอยู่ในหลอดเลือดหัวใจของเราเห็นกันแบบจะๆเลย แต่มันก็มีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการที่ผล calcium score เป็น0เนี่ย มันเป็นข่าวดีมากๆ แต่มันไม่ได้การันตีว่าปลอดภัย100%นะ เพราะว่าเครื่องมือนี้มันมีข้อจำกัดอยู่ คือมันมองไม่เห็น plaque นิ่ม ที่ยังไม่มีแคลเซียมมาเกาะได้ ซึ่งไอ้เจ้า plaque นิ่มเนี่ยแหละครับ คือตัวอันตรายที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ แม้ว่าหลอดเลือดจะยังดูไม่ตีบก็ตาม พอเราเข้าใจความเสี่ยงทั้งหมดแล้วแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ว่าแล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เอาล่ะ นี่คือแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นตอนง่าย ๆ เลย ที่จะช่วยให้เรากลับมาควบคุมสุขภาพของตัวเองได้ แผนนี้เริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ ขั้นแรกเลยนะ รู้จักตัวเองก่อน คือใช้เครื่องมือประเมินความเสี่ยงที่เป็นมาตรฐาน เพื่อให้เข้าใจสถานะของเราก่อน ต่อมาขั้นที่ 2 ใส่ใจพื้นฐาน กลับไปดูแลเรื่องสำคัญสำคัญเลยครับ การนอน โภชนาการ การออกกำลังกาย และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่สูบบุหรี่ และสุดท้ายขั้นที่ 3 ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ คือนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปคุยกับคุณหมอ เพื่อวางแผนการดูแลที่มันเหมาะกับเราโดยเฉพาะจริง ๆ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้ฉุกคิดกันสักนิดหนึ่งว่า จริง ๆ แล้วร่างกายและหลอดเลือดของเราเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวสุขภาพให้เราฟังอยู่ตลอดเวลานะครับคำถามก็คือ เรากำลังตั้งใจฟัง และพร้อมที่จะลงมือทำอะไรกับเรื่องราวนั้นแล้ว หรือยัง
มีประโยคคลาสสิกที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับว่า HDL คือไขมันดี LDL คือไขมันร้าย แล้วเราก็ท่องจำกันมาแบบนี้ตลอดเลย แต่พอมาถึงยุคนี้ ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันยังง่ายแบบนั้นอยู่หรือเปล่าครับ คือแค่ค่าไขมันในเลือดที่เราเห็นในใบตรวจสุขภาพเนี่ย มันบอกเรื่องราวความเสี่ยงโรคหัวใจได้ทั้งหมดจริงๆเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เอาจริง ๆ แล้วหลักการพื้นฐานที่ว่า HDL ดี LDL ร้ายเนี่ย มันก็ยังไม่ผิดนะคะ แต่ที่เราค้นพบกันมากขึ้นเรื่อย ๆ ก็คือ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่และซับซ้อนกว่านั้นมาก ลองนึกภาพว่าไขมันเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งในคดี แต่จริง ๆ แล้วมันมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกเพียบเลยค่ะ
โอ้โห เปิดมาก็น่าสนใจเลย งั้นวันนี้เรามาสวมบทเป็นนักสืบกันดีกว่าครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นตัวการของโรคในหลอดเลือด ไอ้คราบไขมันที่ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และเทคโนโลยีสมัยนี้มีเครื่องมืออะไรเจ๋ง ๆ ที่จะช่วยให้เรารู้ตัวก่อนได้มั่ง โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดกันครับ งั้นเพื่อเป็นการปูพื้น ผมขอเริ่มจากคำถามทดสอบความเชื่อเดิมๆของเราก่อนเลยดีไหมครับ อย่างที่คนชอบพูดกันว่า ถ้า LDL ของเราต่ำมากๆ แล้วแปลว่าเราปลอดภัยจากโรคหัวใจแบบ 100%เลยใช่ไหมครับ หรือถ้า HDL สูงปรี๊ดก็คือมีเกราะป้องกันชั้นดีสบายใจหายห่วงได้เลย
คำตอบสั้นๆก็คือไม่เสมอไปค่ะ การมี LDL ต่ำแล้วก็ HDL สูงเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ มันหมายถึงความเสี่ยงที่ต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่คำว่าศูนย์เนี่ยไม่มีอยู่จริงในทางการแพทย์ค่ะ มันลดความน่าจะเป็นลงไปเยอะมาก แต่ไม่ใช่การการันตีว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
แล้วอีกตัวเลขที่ช่วงหลังคนพูดถึงกันเยอะมาก คือค่า calcium score หรือ calcium score ถ้าผลออกมาเป็นศูนย์เป๊ะเลย อันนี้พอจะการันตีได้หรือยังครับว่าหลอดเลือดเราสะอาดเอี่ยม
อันนี้ใกล้เคียงขึ้นมาอีกนิดค่ะ แคลเซียมสกอร์เป็นศูนย์นี่ถือว่าความเสี่ยงต่ำมากๆ เรียกว่าเกือบจะ100%เลยก็ได้ว่าในอีก 5-10 ปีข้างหน้า โอกาสเกิดเรื่องร้ายแรงมีน้อยมาก แต่ก็ยังมีคำว่าแต่อยู่ดีค่ะ เพราะมันก็ยังมีข้อยกเว้นในบางกรณีอยู่ดี ประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือ การดูตัวเลขแค่ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วตัดสินใจไปเลยเนี่ย มันอันตรายค่ะ สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดมันซับซ้อนกว่าการดูแค่ค่าบนหน้ากระดาษแผ่นเดียว
โห หมายความว่าที่เราท่องท่องกันมา หรือที่เราพยายามจะปั้นตัวเลขให้สวยๆ ในใบตรวจสุขภาพมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะสิครับ งั้นถ้าตัวเลขไขมันไม่ใช่พระเอกของเรื่อง แล้วอะไรคือภาพรวมทั้งหมดที่เราต้องดูกันแน่ครับ
ถูกต้องค่ะ เราต้องดูโปรไฟล์ความเสี่ยงของคนคนนั้นทั้งชีวิตเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขไขมัน ปัจจัยแรกที่คนมักจะลืมไปคือ เพศและฮอร์โมนค่ะ โดยธรรมชาติแล้วผู้ชายจะมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้หญิงในวัยเดียวกันที่ยังไม่หมดประจำเดือน
เดี๋ยวนะครับ เรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่น่าสนใจมาก แปลว่าธรรมชาติให้กรอบป้องกันผู้หญิงมาตั้งแต่แรกเลยเหรอครับ มันทำงานยังไง
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมีคุณสมบัติช่วยปกป้องผนังหลอดเลือดทำให้มันยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็ช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือดด้วย แต่พอผู้หญิงเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนปุ๊บ เกราะป้องกันนี้ก็จะหายไป ทีนี้กราฟความเสี่ยงโรคหัวใจของผู้หญิงจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนมาเทียบเท่ากับผู้ชายเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วปัจจัยที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอย่างอายุกับพันธุกรรมล่ะครับ
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามอายุที่มากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปีไปแล้ว แต่ที่สำคัญมาก ๆ และหลายคนอาจจะมองข้ามคือ ประวัติครอบครัวค่ะ ถ้าคุณพ่อเคยเป็นโรคหัวใจก่อนอายุ 55 ปี หรือคุณแม่เป็นก่อนอายุ 65 ปี ความเสี่ยงของรุ่นลูกจะถูกยกขึ้นมาอยู่ในระดับที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลย นี่คือสัญญาณเตือนจากยีนที่เราได้รับมาโดยตรงค่ะ
เรื่องนี้ใกล้ตัวมากเลยครับ เพราะคนรอบตัวเราพออายุมากขึ้นก็เริ่มกังวลกันหมด แล้วนอกจากเพศ อายุ และพันธุกรรม มีปัจจัยร่วมอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีอีกเป็นชุดเลยค่ะ และเป็นปัจจัยที่เราพอจะจัดการได้ด้วย นั่นก็คือความดันโลหิตสูง ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ไม่ว่าจะเป็นแค่ภาวะก่อนเบาหวาน หรือเป็นเบาหวานเต็มตัว ภาวะอ้วน โดยเฉพาะอ้วนลงพุง และที่ขาดไม่ได้เลยคือการสูบบุหรี่ ทั้งหมดนี้คือผู้สมรู้ร่วมคิดที่พูดถึงตอนต้นนั่นแหละค่ะ มันทำงานร่วมกันกับไขมันในการทำร้ายหลอดเลือดของเรา
ซึ่งมันน่ากลัวตรงที่ปัจจัยพวกนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติของคนยุคใหม่ไปแล้วนะครับ ทั้งการนั่งทำงานนานๆ ไม่ค่อยได้ขยับตัว อาหารอร่อยๆที่เต็มไปด้วยไขมันกับน้ำตาล แถมยังมีความเครียดสะสมอีก กลายเป็นว่าเรากำลังสร้างสภาวะที่เอื้อให้เกิดโรคหัวใจกันตั้งแต่อายุอย่างน้อยเลย
ใช่เลยค่ะ สมัยก่อน คนอาจจะเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อ แต่ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับโรคที่เกิดจากไลฟ์สไตล์หรือ NCDs ซึ่งโรคหัวใจและหลอดเลือดก็เป็นพระเอกในกลุ่มนี้เลย เราจึงเจอคนไข้ที่อายุแค่ 10-40 ปี ก็มีภาวะหัวใจขาดเลือดกันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับท่อประปาเก่าๆในบ้านเลยนะครับ ที่ตอนซื้อมาใหม่ๆ มันก็สะอาดดี แต่นานๆไปก็เริ่มมีตะกรันมาเกาะ มีสนิม จนสุดท้ายท่อก็ตัน ในแหล่งข้อมูลของเรามีคำเปรียบเทียบที่คล้ายๆกัน บอกว่าหลอดเลือดของเราเหมือนสายยางฉีดน้ำที่ซื้อมาใหม่ ๆ มันจะนิ่มและสะอาด แต่พอใช้ไปนานๆ ก็เริ่มแข็งและปริแตกได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกลไกกันเลยดีกว่า ว่าไอ้ตะกรันในหลอดเลือดที่เรียกว่าคราบไขมันหรือพลาร์กเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จุดเริ่มต้นของมันเล็กนิดเดียวค่ะ มันเริ่มจากการที่ผนังด้านในของหลอดเลือด เกิดการบาดเจ็บหรือแผลขึ้นมาก่อน
แผลที่ว่านี้คือมันเป็นแผลแบบที่เราโดนมีดบาดเลยเหรอครับ หรือมันเป็นแผลระดับเซลล์ที่เรามองไม่เห็น
เป็นแผลระดับเซลล์ที่เรามองไม่เห็นค่ะ มันเกิดจากการที่ผนังหลอดเลือดถูกทำร้ายซ้ำๆ จากปัจจัยเสี่ยงที่เราคุยกันไปตะกี้นี้แหละค่ะ เช่น ความดันเลือดที่สูงมากๆ ก็เหมือนมีแรงดันน้ำกระแทกผนังท่อตลอดเวลา หรือน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินไป ก็จะไปทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดภาวะอักเสบและเปราะบางลง
โอเค พอมีแผลเกิดขึ้นแล้ว ร่างกายเราทำยังไงต่อครับ
ร่างกายเราฉลาดมากค่ะ พอมีแผลมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมทันที ทีนี้ร่างกายก็จะส่งหน่วยซ่อมบำรุง ซึ่งก็คือเจ้า LDL ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละค่ะ ให้เข้าไปแปะหรืออุดบริเวณที่เป็นแผล เพื่อเสริมความแข็งแรงให้ผนังหลอดเลือดกลับมาเหมือนเดิม
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีนี่ครับ เหมือนเอากาวไปอุดรอยรั่ว
ใช่ค่ะ มันเริ่มต้นจากความตั้งใจที่ดีของร่างกาย แต่ปัญหามันเกิดหลังจากนั้นค่ะ เมื่อ LDL เข้าไปแทรกตัวอยู่ในผนังหลอดเลือด มันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเปลี่ยนสภาพไป แล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาว จะมองว่า LDL ที่แปลงร่างไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ต้องกำจัด
อะไรนะครับ คือร่างกายพยายามจะซ่อมตัวเอง แต่กลายเป็นการชักศึกเข้าบ้านเหรอครับ เหมือนพยายามจะดับไฟแต่ดันราดน้ำมันเข้าไป
ถูกต้องเป๊ะเลย มันคือความโชคร้ายที่กระบวนการซ่อมแซมของร่างกาย กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโรคค่ะ พอเม็ดเลือดขาวมองว่า LDL เป็นศัตรู มันก็จะยกทัพกันเข้าไปจับกิน LDL นั้น แล้วก็ฝังตัวตายอยู่ตรงนั้นเลย กลายเป็นเซลล์ที่เต็มไปด้วยไขมัน จุดเล็กๆ นี้เราเรียกว่า fatty streak และนี่คือจุดเริ่มต้นของการอักเสบ และการก่อตัวของคราบไขมัน ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เรายังเป็นวัยรุ่นเลยนะคะ
โห เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เรายังเด็กขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วมันโตขึ้นได้ยังไง
ระดับ LDL ในเลือดเราสูง และยิ่งปล่อยไว้นานหลายปี คราบไขมันนี้ก็จะยิ่งพอกพูนหนาขึ้นหนาขึ้น เหมือนเราเอาปูนมาฉาบทับไปเรื่อยๆ จนหลอดเลือดค่อยๆ ตีบลงค่ะ
แล้วที่ผมเคยได้ยินมาว่ามันมีคราบไขมันแบบนิ่มกับแบบแข็งด้วย มันต่างกันยังไงครับ แล้วอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
มันน่ากลัวคนละแบบค่ะ และนี่คือประเด็นที่สำคัญมาก ๆ คราบไขมันแบบนิ่มหรือ soft plaque เนี่ย ส่วนใหญ่มันคือคราบไขมันที่เพิ่งก่อตัวใหม่ ๆ ยังมีไขมันเหลวๆอยู่เยอะ และที่สำคัญคือมันมีการอักเสบสูงมาก บางทีเราเรียกว่า hot plaque เลยค่ะ ผนังของมันจะบางและไม่แข็งแรง
ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะครับคำว่า hot plaque นี่
ไม่ดีเลยค่ะ เพราะความอันตรายของมันคือมันพร้อมที่จะแตกหรือปริออกได้ทุกเมื่อ เหมือนสิวอักเสบหัวหนองที่รอวันแตกนั่นแหละค่ะ แล้ววินาทีที่มันแตกออก ร่างกายจะคิดว่า หลอดเลือดฉีกขาดรุนแรง มันจะสั่งการให้เกล็ดเลือดมารวมตัวกันสร้างเป็นลิ่มเลือดขนาดใหญ่ เพื่ออุดรอยแตกนั้นทันที ผลลัพธ์ก็คือ ลิ่มเลือดนั้นไปอุดตันหลอดเลือดทั้งหมดทันทีทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ และเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
แปลว่าคนที่เราเห็นว่าฟิตฟิตไปวิ่งมาราธอน ร่างกายแข็งแรงก็อาจจะมีระเบิดเวลาแบบนี้ซ่อนอยู่ข้างในได้ตลอดเวลาเลยเหรอครับ มันไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลยเหรอ
น่ากลัวตรงนั้นล่ะค่ะ คือมันมักจะไม่มีสัญญาณเตือนเลย เพราะคราบไขมันแบบนิ่ม มันยังไม่ได้ทำให้หลอดเลือดตีบมากพอที่จะแสดงอาการเจ็บหน้าอกเวลาออกแรง ดังนั้นคนคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงดีทุกอย่าง จนกระทั่งวันที่คราบไขมันนั้นแตกออก ซึ่งนี่คือสาเหตุที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆ ว่า มีนักกีฬาหรือคนที่ดูแข็งแรง จู่ๆก็ล้มฟุบไปในสนามนั่นแหละค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แล้วคราบไขมันแบบแข็งแล้วครับ
คราบไขมันแบบแข็งหรือ hard plaque คือคราบไขมันเก่าแก่ที่สะสมมานาน จนร่างกายเอาแคลเซียมหรือหินปูนมาพอกทับไว้ค่ะ มันจะมีความคงตัวมากกว่า หรือที่เรียกว่า stable plaque โอกาสที่มันจะแตกมีน้อยกว่าแบบนิ่มมาก แต่มันจะค่อยๆ พอกพูนจนทำให้รูของหลอดเลือดตีบแคบลงเรื่อยๆ ช้าๆ ผู้ป่วยกลุ่มนี้มักจะมีอาการเตือนค่ะ เช่น เวลาออกกำลังกายหนักๆ หรือเดินขึ้นบันได จะรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอก เพราะเลือดไหลไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ แต่พอได้หยุดพัก อาการก็จะดีขึ้น เป็นๆหายๆ แบบนี้ ซึ่งมักจะพบในผู้ป่วยที่สูงอายุหน่อยค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพความแตกต่างแล้วครับ แบบนิ่มเหมือนระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ ส่วนแบบแข็งเหมือนท่อที่ค่อยๆ ตัน คำถามสำคัญที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้เลยก็คือ คราบไขมันที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราสามารถทำให้มันหายไป หรือทำให้มันยุบลงได้ไหมครับ หรือว่าเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเลย
ข่าวดีก็คือเป็นไปได้ค่ะ โดยเฉพาะกับเจ้าคราบไขมันแบบนิ่มหรือ hot plaque ที่มีการอักเสบสูงๆเนี่ย มันตอบสนองต่อการรักษาได้ดีมาก กุญแจสำคัญที่สุดคือการลดระดับ LDL ในเลือดลงให้ต่ำมากๆค่ะ มีข้อมูลชัดเจนว่าถ้าเราลด LDL ลงมาให้ต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะสามารถหยุดยั้งไม่ให้คราบไขมันมันโตขึ้นได้ คือทำให้มันคงที่
แล้วถ้าอยากให้มันยุบลงล่ะครับ
ถ้าอยากเห็นผลถึงขั้นที่มันยุบลงได้จริง ๆ อาจจะต้องกด LDL ลงไปให้ต่ำกว่า 55 เลยค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าต่ำมาก แต่การทำแบบนี้จะทำให้ร่างกายเริ่มดึงเอาไขมันที่สะสมอยู่ในคราบนั้น กลับออกมาใช้ทำให้ขนาดของมันเล็กลงได้ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เรื่อง LDL อย่างเดียว การควบคุมปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่เราคุยกันไปทั้งความดันน้ำตาล การอักเสบ ก็ต้องทำควบคู่กันไปด้วยค่ะ
พอฟังเรื่องคราบไขมันแบบนิ่มที่มองไม่เห็นแล้วก็น่ากลัวนะครับ มันทำให้ผมสงสัยเลยว่า แล้วเราจะแอบดูข้างในหลอดเลือดของเราได้ยังไงว่ามีอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่า เรามีเครื่องมืออะไรบ้างครับ
เรามีเครื่องมือช่วยประเมินความเสี่ยงอยู่หลายระดับค่ะ แบบพื้นฐานที่สุดที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือการตรวจเลือดหรือ Lipid Panel เพื่อดูค่า LDL HDL ไตรกลีเซอไรด์แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า การแปลผลต้องทำร่วมกับการประเมินโปรไฟล์ความเสี่ยงทั้งหมดของคนไข้ ไม่ใช่แค่เห็นว่าตัวเลขอยู่ในช่องค่าปกติของ Biolab แล้วจะสบายใจได้เสมอไป
แล้วถ้าอยากได้อะไรที่มันเห็นภาพชัดเจนกว่าการดูแค่ตัวเลขในเลือดล่ะครับ
เราก็ต้องใช้เครื่องมือที่มองเข้าไปเห็นหลอดเลือดโดยตรงค่ะ นั่นคือการตรวจแคลเซียมสกอร์หรือที่เรียกสั้นๆว่า CAC score นี่คือการทำ CT scan แบบพิเศษที่ใช้รังสีต่ำเพื่อถ่ายภาพหัวใจและหลอดเลือด แล้วใช้คอมพิวเตอร์นับปริมาณแคลเซียมหรือหินปูนที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดหัวใจโดยตรง มันคือการไปส่องหาคราบไขมันแบบแข็งที่เราคุยกันไปนั่นเองค่ะ
การเห็นคะแนนเป็นตัวเลขจริง ๆ แบบนี้มันช่วยอะไรได้บ้างครับ
มันมีประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ประเมินจากปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ แล้วดูก้ำกึ่ง หรือมีความเสี่ยงปานกลาง การเห็นคะแนนแคลเซียมสกอร์เป็นตัวเลข จะช่วยจัดกลุ่มความเสี่ยงได้ชัดเจนขึ้นมาก ถ้าคะแนนสูงก็แปลว่ามีโรคในหลอดเลือดแล้วแน่นอน และที่สำคัญคือมันเป็นแรงจูงใจที่ทรงพลังมากค่ะ หลายครั้งที่คนไข้ไม่ยอมกินยา หรือไม่ยอมปรับพฤติกรรม แต่พอเขาเห็นตัวเลขคะแนนแคลเซียมของตัวเองเท่านั้นแหละ ทัศนคติเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ดีมากเลย แต่ก็น่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดของการตรวจแคลเซียมสกอร์ก็คือ มันมองเห็นแค่แคลเซียม ซึ่งก็คือคราบไขมันแบบแข็งเท่านั้น มันจะมองไม่เห็นคราบไขมันแบบนิ่ม หรือ hot plaque ที่อันตรายและพร้อมจะแตก แต่ยังไม่มีแคลเซียมมาเกาะเลย การตรวจแคลเซียมสกอร์มันเหมือนการมองหาภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำนะคะ เราจะเห็นส่วนที่แข็งและใหญ่แล้ว แต่เราจะไม่เห็นก้อนน้ำแข็งที่อันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แปลว่าถึงแม้ผลจะออกมาเป็นศูนย์ ก็อาจจะมีคราบไขมันแบบนิ่มซ่อนอยู่ก็ได้
และต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษอยู่ดี กลุ่มแรกคือผู้ป่วยเบาหวาน กลุ่มที่ 2 คือคนที่สูบบุหรี่จัด และกลุ่มที่ 3 คือคนที่มีประวัติไขมันในเลือดสูงจากพันธุกรรม
ทำไม 3 กลุ่มนี้ถึงพิเศษล่ะครับ ต่อให้สกอร์เป็น0ทำไมยังต้องกังวลอยู่
เพราะทั้ง 3 ภาวะนี้เป็นตัวเร่งให้เกิดการสร้างคราบไขมันแบบนิ่มที่มีการอักเสบสูงโดยตรงเลยค่ะ ในผู้ป่วยเบาหวานน้ำตาลที่สูงจะทำให้หลอดเลือดอักเสบและเปราะบางตลอดเวลา ส่วนในคนที่สูบบุหรี่ สารพิษในควันบุหรี่ก็เข้าไปทำร้ายผนังหลอดเลือดโดยตรงเหมือนกัน ดังนั้นในคนกลุ่มนี้ถึงแม้จะยังไม่มีคราบไขมันแบบแข็งให้เห็น แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะมีระเบิดเวลาซ่อนอยู่ข้างในค่ะ เราจึงไม่สามารถวางใจจากผลแคลเซียมสกอร์ที่เป็นศูนย์ได้
ชัดเจนมากเลยครับ สิ่งที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่า ความเสี่ยงของโรคหัวใจมันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขไขมันแค่ตัวเดียวจริง ๆ แต่มันเป็นผลรวมของทุกอย่างในชีวิตเรา ทั้งพันธุกรรมที่เราเลือกไม่ได้ และพฤติกรรมที่เราเลือกได้ การเข้าใจกลไกการเกิดคราบไขมันตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ร่างกายพยายามจะซ่อมแซมตัวเอง ก็ยิ่งทำให้เห็นว่าการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ มันสำคัญแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ การมองภาพรวมทั้งหมดคือหัวใจสำคัญ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่น่าสนใจสำหรับอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ทุกวันนี้ในวงการแพทย์เริ่มมีการพูดถึงแนวคิด see it treat it กันมากขึ้น
See it treat it เห็นแล้วก็รักษาเลยแบบนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ลองจินตนาการตามนะคะว่า ถ้าในอนาคตเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถมองเห็นคราบไขมันในหลอดเลือดได้ง่าย ๆ ปลอดภัยและราคาไม่แพง เหมือนที่แพทย์ผิวหนัง ใช้กล้องส่องดูลักษณะไฝบนผิวหนัง แล้วทำการรักษาตามสิ่งที่เห็นตรงหน้าเลย มันจะเปลี่ยนวิธีการดูแลสุขภาพหัวใจไปขนาดไหน ลองคิดดูเล่น ๆ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าวันหนึ่งเราทุกคนสามารถเดินเข้าไปเช็คสภาพหลอดเลือดของตัวเองได้ง่าย เหมือนกับการเดินขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก มันน่าจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการป้องกันโรคหัวใจไปได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
โห นั่นมันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนเรามี Google Maps สำหรับหลอดเลือดของเราเอง คอยบอกได้เลยว่าตรงไหนเริ่มมีปัญหาแล้ว ต้องรีบไปซ่อมก่อนที่รถจะติดอย่างถาวร เป็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับ